นะครับผมในวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการอะไรนะ สอนวิธีการ วิธีเปลี่ยน Font สำหรับพวก vivo Oppo Samsung Huawei นะครับผม ก็ ซึ่ง อันนี้ผมใช้รุ่น vivo นะครับผม โอเคเอาล่ะ โอเคให้เรามาที่ตรงที่อะไร ไปที่ Play Store ไปที่ Play Store นะครับผม ให้เราพิมพ์คำว่า ให้เราพิมพ์ว่า Z Font 3 ก็คือที่มันเปลี่ยน Font นี่ เกี่ยวกับแอปเขาใช้พวกรุ่น Xiaomi เนี่ย MIUI ก็คือทั้ง Vivo Oppo Realme Huawei Tecno and Infinix นะครับผมก็คือต้องรองรับASUS นี่ผมเคยใช้เพราะว่ามันเปลี่ยนไม่ได้ครับผม ก็คือผมมี vivo แล้วผมเครื่องนี้เลยนะครับผม นะครับผมซึ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะติดตั้งไปเลยนะผมติดตั้งกดติดตั้งผมจะกดติดตั้งแล้วนะผมกดปุ๊บ โอเครอสักครู่ โอเค โอเคให้เรากดเปิด กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดเปิดตรงนี้ โอเคให้เรามากดตรงนี้ กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมกดปุ๊บ ให้เรากดอนุญาตนะครับผม ให้เรากด อะไรกดตรงนี้นะครับผมนี่ โอเคให้เรากดอนุญาตให้สิทธิ์ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักอันนี้ผมใช้รุ่น vivo นะครับผมโอเคกดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค จากนั้นก็รอนะครับผม เรากดตรงนี้ นี่ นะผม โอเคมีโฆษณาให้เรากดที่ไปที่แอป Z Font 3 กดตรงนี้ได้เลย โอเค ให้เรากดตรงนี้ เนี่ยมี Font น่ารักน่ารักด้วยนะครับผม เอา Font อะไรดีนะครับผมอันนี้คือมี Font น่ารักน่ารักแล้วก็ผมจะเอา Font แบบดีๆสวยๆนะ โอเค เนี่ยอีโมจิก็มี เนี่ยอีโมจิของ iOS อีโมจิของ Android 12 ก็มีอีโมจิ Android 11 iOS 14.2 ก็มี โอ้โห มีหมด โอเค อ่ะ โอเค ให้เรามากดตรงนี้นะผมก็คือการเลือกฟอนต์ กดตรงนี้เลย หรือว่าจะเลือกฟอนต์กด จะเอาเลือกฟอนต์ตัวนี้นะผมเลือกฟอนต์ โอเค ให้เรากดดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเข้าไป กดดาวน์โหลดตรงนี้ กดปุ๊บ โอเค แล้วผม ให้เรากดที่อะไรนะ นำไปใช้ได้เลยเนี่ย นะ กดตรงนี้ได้เลยนะครับผม เขาบอกว่าให้เรา อะไรไปที่แท็บ Custom Z Font and ให้เรากดตรงนี้ ได้เลยครับผม มีโฆษณานะครับผม โอเค ผมจะกดไปเลยนะครับผม เมื่อเรามาหน้าที่ทีมและ อันนี้ผมใช้รุ่น vivo นะครับผม ให้เรากดที่ตัวภายในเครื่อง โอเค ให้เรามากดตรงที่ แบบ อะไร แบบตัวอักษรภายในเครื่องกดตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเค ถ้าเกิดพวกรุ่น OPPO Vivo Huawei อะไร Samsung แล้วก็ Xiaomi ก็คือไปดูสอนในที่เขา YouTube เอากันเองนะผม แต่ว่าผมใช้รุ่น vivo โอเค ให้เรากดที่ Custom Z Font ตรงนี้ได้เลยนะผม ใครที่ใช้รุ่น vivo กดตรงนี้ นะ Custom โอเค ให้เรากดนำไปใช้ได้เลยนะครับผม กดตรงนี้ กดปุ๊บไปแล้ว โอเคนำไปใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฟอนต์มันก็จะเปลี่ยน เลยนะครับผม นี่ฟอนต์มันก็จะเปลี่ยนนะครับผม ก็คือพวกอย่างพวกรุ่น OPPO Realme อะไรอีก Huawei Samsung แล้วก็ Xiaomi นะครับผม ก็ไม่แน่ใจ อันนี้ก็ไปดูที่เขาสอนใน YouTube เอานะครับผม โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับผม สำหรับกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย